โอ้ไก่งามแท้นี่ อ๋อโธ่
อ๋อ
ฮะ พอแล้วมาหาอยู่บ่เห็นไปใส่นอกว่ะ
เมาเหล้านั่นดิ
โอ้กินอยู่ไส
กินอยู่บางแพ
กับทีมทีมงานหัวหน้าสนบ่
บ่ได้อะไปกินม่วนหมู่
โอ้ก็เลยมาเขาน้ำไก่จะเศร้า
มันบ่เซาแล้วนี่
อ่าเที่ยงเนาะ
เออ
เฮาต้องเข้าเขาคู่มือบ่
บ่แล้วเขาคู่มือเนี่ย
ให้มันว่าไงแม่นเฮาก็อาบน้ำเนาะ
แม่น
อ่า โอ้คักเด้ไก่ตัวนี้งาม
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
บุญกับเพนซ่า
เฮ็ดอิหยัง
ย่างหอยแมงคู่กับอัน ฟังข้าวหลามโทรหาอยู่บ่รับสาย
นอนแหล้ว
แม่นบ่
ทั้งมาตีสองเนาะ
โอ้จะพอซั่น
จักหน่อยพาเมียไปหาหมอเมียจมอยู่
โอ้ดีแล้วพาเขาไปหาหมอเนี่ย
บ่ได้หมอนัดติบ่ายโมง
เออสำคัญเด้ โอ้งามแท้
เมื่อคืนนี่กินจนบ่เบิดเนาะเบียร์
กับไผ
ก็หมู่นะอยู่บ้าน
บ่แม่นทีมงานโรงงานเฮาบ่แม่นบ่
บ่
อ๋อ
ไม่ ย่างเนื้อย่างหมูเนาะ
อ๋อโธ่
มันมันบ่บ่ทำเช้ากันติเนาะมันกินสอดแจ้งเนาะ
บ่บ่ไหวเด้อติ
บ่ไหวเมื่อเนาะว่าสิพาเมียไปหาหมอเนาะ
อ่า
ม่วนกินกับม่วนเมียมันเนาะอย่าผู้หญิงได้กินโอ้คอแข็งหลาย
ว้ายผู้หญิงเขาแข็งแรงเด้อ
แต่คนบ้านข่อยนั่นนะอยู่อุบล
ว่าไงทีมบ้านเจ้าแม่นบ่
เออมีแต่มันแข็งแข็ง
อ่า ว้าย
บักไหลมาก็ ผู้ชายนอกก่อนเนาะ
ป๋าโธ่
มันสู้กันเนาะ
เอาเขามันกินแล้วบ่สะไก่นี่
บ่
ก็แม่นช่องเจ็ดนี่บักหยังนี่นี่ต่อย โอ้
พังลงมาเนาะ
ไหวแล้วนะ
ก็ข่อยสิออกได้อยู่ แต่ขนาดย่างนะมันสิจม
เดี๋ยวท่านผู้ชมเอ้ยไก่งามเพิ่น ไก่งามนุ่มต่อย นะครับ ที่บุญมังสหาร โอ้สุดยอดว่ะ หางพั่วพั่วดีแท้หางนี่ หางงามดีว่ะ ถามก่อนจะว่ารุ่นเดียวกันเพิ่นวะ
มันเข้าน้ำไก่มัน
อืมไม่เศร้าเลย
จะโทรมาข่อยติมื้อเช้า
อืม
แต่สามโมงหมดเลย
หมดแล้วเออประมาณนั้นล่ะ ใส่บ่ยางดู
ยาน
บ่ ไปไหนหุ่นไปไหนละนะไปไหนคือบ่ โอ้แต่ว่าหน้าตามันแดงดีอยู่เนาะ
แดง
อืมงามอยู่
เอาเทลงอาทิตย์
โอ้ เตะใส่
เทปก่อน
ปอเป็นไหนคือคือบ่
ดีๆแล้วมันหังบ่ทันสม
มันยังมีประสบการณ์เนาะ
เคยเตะนะ
มันหูจักกันไหม
มันสิเตะดีกว่าเก่า
เนาะ
เคยถือตีน
โอ้ได้การนี่เลย บักอัน เพชรมงคลเนาะ
อืม
อืม โอ้เพชรมงคลเนี่ยครับแต่ว่า ยังเขาคือเอาตะไคร่ใส่หมอนนะ
บ่ได้มาให้มันกินเลย
โอ้มันกินน้ำตะไคร่นี่บ่
บ่ได้กินหัวตะไคร้
บ่ แต่มันนั่น มีกินเนาะ
บ่ได้มันขี้ง่าย
อืม ที่ตัวท่านผู้ชมเลยกินตะไคร่มันเป็นสูตรเด้ นี่ครับกำลังป้อนหัวตะไคร่เลยนี่ครับ โอ้ยัดเลยบ่ครับ
อย่าได้ตัว
โอ้แบบนี้เนาะ
ยามอะไรคนนะ
โอ้ในการเนาะ มันยังนี่
ยา
นึกว่ากะปิคือกะปิแท้
ยากำลังใจ
โอ้ลงในท่านผู้ชมเอ้ยเทียนไก่เขาเอ็ด ลูกก่อนติ
แม่น
โอ้ แพงบ่นี่
ร้อยกว่าพุ่นเลย
อ๋อโถ แต่พอวงการไก่ได้เขาจะหูเนาะ
เออ
โอ้แน่นอนว่ะซุ่มเซียนเนี่ยเขาหูจักเบิด ในการในการ เอาบัด โอ้ย งามปานหยังเพชรมงคล มันสิย่างไปมันสิขี่ปัดรถเด้ โอ้เพชรมงคลเนาะ ไก่งามว่ะเพชรมงคล